นี่คือร้านบุฟเฟ่ที่คุ้มที่สุดตั้งแต่เคยกินมา เนื้อนุ่มละลายในปาก น้ำซุปสุกี้ยากิรสชาติหวานเค็มกำลังดี และมีแซลมอนซาซิมิสดๆ สไลด์มาแบบพอดีคำมีพนักงานมาคอยเติมผักให้ไม่ต้องเดินไปตักเอง ร้านนี้เลย Katei Shabu เป็นชาบูสไตล์พรีเมียมจากคันไซ บรรยากาศร้านสวยดูดีมาก ก่อนเริ่มกินจะมีพนักงานมาอธิบายวิธีการกินให้สำหรับเนื้อต้องลงด้านละ ห้า วิแล้วเอาขึ้นได้เลย จะได้รสชาติที่อร่อย นุ่มละลายในปาก เริ่มกินเราก็สั่งเนื้อมาลองทุกแบบเลย มีทั้งเนื้อ ยู เอส ส่วนท้อง เสือร้องไห้ สันคอ จะเป็นหมูก็มีทั้งสันคอหมูคุรุบุตะสามชั้นและสันนอกแซลมอนเขามีทั้งแบบแล่บางกับแบบปกติก็มีนะ สลัดเทมปุระซูชิก็สั่งได้หมดเลย พวกผักและเห็ดจะมีพนักงานมาคอยเติมให้ตลอด อยากกินผักอะไรก็บอกเขาได้เลย แล้วเนื้อคือคุณภาพดีมาก เอาลงไปย่างแล้วเนื้อเขาจะซึมซับน้ำซุปเข้ามาด้วย เอาขึ้นมาจุ่มกับไข่สดจากญี่ปุ่นคืออร่อยแบบหยุดกินไม่ได้เลย เอาจริงไม่คิดว่าร้านไหนจะกล้าเอาเนื้อดีๆมาอยู่ในไลน์บุฟเฟ่ต์รสชาติเทียบเท่ากับกินสุกี้ยากิที่ญี่ปุ่นแบบแท้ๆเลยและมีไอศครีมนมฮอกไกโดให้สั่งด้วยอร่อยมาก เป็นมื้อที่สมบูรณ์แบบสุดๆ ราคาที่เรากินคือราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราไปกินที่สาขาเดอะมอลล์บางแคนะ และช่วงปลายปีนี้เขากำลังเปิดสาขาที่พารากอนด้วย อย่าลืมแวะไปลองกันนะ